ก็สวัสดีตอนเช้านะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแล้วมืดอยู่เลย หาอะไรกินดีกว่า
ยังไม่นะไม่ของแฟนน่ะ โอ้น้ำหนูความที่ที่ว่า
มีกาแฟกาแฟ
มีค่ะ
ว่าไข่ว่าเขาล้มตัวนอนไปทางนั้นตายไปละ
เอากาแฟหนึ่ง
เจ้า แล้วไข่ก็ตัว
ครับ
แค่นอนนี่ตายไปละ
ไข่สัก
ดีเขา
สองแก่นก็ได้นะ
แม่มันยัง
จ้า
นอนตัวเก่าได้คือ
มันยังมาได้
ครับ
นั่งไง คือพยายาม
แล้วมันมีกี่ตัวสี่ตัวกะ
ถ้านอนในปอดเขาจะทำงานอย่างหนึ่งนะเขานั่งปอดทำงาน
เจ้า สอง สี่ตัว
สองห้าสองสอง
อย่างหนึ่งนะ
เออเออเออ
นอนนี่คือ เลือดวิ่งเข้าสมองเลย เขานั่งในตรงบ่อยไหม
มีน้ำชาด้วยนะ
เอาละเอาน้ำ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 
มีกล้วยกล้วยฟรี
น้ำน้ำ
ชิมชาด้วย
เดี๋ยวย้อนดูสายเหนือมากิน วันนี้ผมมาบ้านได้สวนอย่างคุณตอนปั้นป้าแดงไหมคนลุงปมไหม
ร้อน
มีกี่กลุ่ม
อันนี้น้ำชานะ
ก็เหลือสองกลุ่มแล้วกะสามกลุ่มแล้วกะ
มีไข่
สามกลุ่ม
เออ
สี่กลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มนี่กลุ่มนี่กลุ่มกลุ่ม
อันนี้กาแฟ กาแฟดำ
กลุ่มแม่บ้านมันเนี่ยเป็นรายกลุ่มหมดเนี่ย
เออเอออันอันนี้เป็นบ้านเคหะ
ให้ดู
และเนี่ยมอมมาลีฮะล่องถั่วมันมาโชว์ขึ้นมีการกลุ่มเยสิบวัน
เหมาะ
เจ๊
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะฮะ เหลือผมคนเดียว นะ กลับดีกว่า ตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วนะ มีแต่หมอก แดดเพิ่งออกเมื่อแปดโมง วันนี้เชียงใหม่มีแต่หมอกจริงๆฮะ เย็นนะฮะวันนี้ อากาศยังสุด อะกลับดีกว่า ก็วันนี้ก็จบทริปแล้วนะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบกว่าโลนะ ครั้งจะเห็นดอยสุเทพอยู่ข้างหน้าวันนี้ไม่เห็นนะ มอง ไปแล้วทุกคน เจอกันทริปหน้า พรุ่งนี้น่าจะ ท่าลี่นะ เลี้ยวซ้าย <laughs> กลับมาทำงานเลยว่า ท่าลี่เลี้ยวซ้าย ใช่ไหมพรุ่งนี้วัน พรุ่งนี้วันเสาร์ โอ้รถยังติดอ่ะ ไปแล้วทุกคนเจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ